พี่ๆน้องๆในสถาบันการสร้างชาติครับผมมีเรื่องสำคัญจะเล่าสถาบันยืนยาวข้ามกาลเวลาสถาบันการศึกษาที่ดีที่สุดกล้ายืนหยัดทำสิ่งที่ถูกต้องเพื่อช่วยชาติยิ่งใหญ่ไม่น้อยกว่าใครในโลกเพราะมนุษย์เปลี่ยนได้ด้วยการศึกษาที่ดีให้เด็กรุ่นใหม่อนาคตดูแลประเทศชาติแทนพวกเราอยากสร้างประเทศชาติให้เจริญเราต้องทำประเทศต้นแบบนานายประเทศอยากสร้างประเทศได้ดีทุกมิติเศรษฐกิจสังคมการปกครองต้องสร้างคนดีเก่งกล้าคนที่มีคุณภาพในระบบการศึกษานอกระบบและตามอัธยาศัยในระบบเราจะต้องมีโรงเรียนตั้งแต่เนอร์เซอรี่อนุบาลประถมมัธยมจนถึงมหาวิทยาลัยนอกระบบเรามีหลักสูตรต่างๆที่ทำเพื่อช่วยคนในทุกอิริยาบถและก็ทำให้เกิดการเรียนรู้ในทุกเวลาตามอัธยาศัยบูรณาการกันแต่โรงเรียนสำคัญมากเพราะเป็นวิธีจัดประสิทธิภาพที่ดีที่สุดในการทำให้เยาวชนที่เขาต้องเข้าสู่กระบวนการเตรียมตัวเป็นผู้ใหญ่นั้นได้วางรากฐานสิ่งต่างๆที่ดีที่สุดเวลานี้โรงเรียนทั่วไปเขาจะสอนให้เป็นคนเก่งบางระดับเช่นมีความรู้ในมิติเก่งแบบรู้รู้บางระดับแต่ยังขาดมิติทักษะขาดมิติคุณลักษณะชีวิตเพื่อเอื้ออำนวยให้เกิดความเก่งแต่เรื่องดีเนี่ยยากมากเพราะสอนแต่วิชาการขาดการบ่มให้กลายเป็นคนดีซึ่งดีสำคัญกว่าเก่งและเราอยากจะบ่มให้ดีเก่งและกล้ายืนหยัดทำสิ่งที่ถูกต้องดังนั้นสถาบันการศึกษาอุดมคติยังรอจะปรากฏอยู่บนโลกผมเองเป็นคนที่ไปเรียนหนังสือมหาลัยชั้นนำของโลกมาทุกที่ทุกทวีปนะครับไม่ว่าจะเป็นมหาวิทยาลัยในทวีปใดเป็นมหาลัยเบอร์หนึ่งของโลกผมคิดว่าเขาทำได้ดีมากที่สุดแล้วในประวัติศาสตร์โลกมนุษย์แต่ไม่ถึงมาตรฐานที่จะเปลี่ยนประเทศเป็นอารยะได้รู้ได้เพราะว่าดูจากลูกศิษย์ที่เขาจบไปเป็นผู้นำประเทศทั้งหลายในภาครัฐกิจธุรกิจประชากิจสร้างประเทศไม่ค่อยได้เราจึงฝันให้ไกลไปให้ถึงทำสถาบันการศึกษาที่ดีที่สุดเพื่อช่วยชาติเพื่อเป็นประโยชน์ต่อประเทศไทยวันนี้และตลอดไปอีกเป็นพันปีเราหวังว่าเราจะทำเพื่ออนาคตจึงทำเชิงพาณิชย์ไม่ได้ต้องทำอุดมการณ์โดยคนที่ร่วมทั้งกระบวนการต้องเป็นคนมีอุดมการณ์จึงจะสามารถลงไปบ่มให้เด็กรุ่นใหม่อนาคตดูแลประเทศชาติแทนพวกเราและเขาก็จะดูแลประเทศชาติและดูแลตัวเองครอบครัวเขาสังคมองค์กรเล็กๆองค์กรใหญ่โตที่เขาดูแลได้หมดจะเป็นอาชีพอะไรเขาก็ต้องผ่านสถาบันการศึกษาที่ดีงามเพราะมนุษย์เปลี่ยนได้ด้วยการศึกษาที่ดีการศึกษาแห้งๆช่วยไม่ได้การศึกษาที่สร้างคนจริงๆเราอยากได้โรงเรียนแบบนี้ซึ่งมีคุณภาพเราต้องแข่งกับเวลาเพื่อปั้นคนคนหนึ่งในเวลาแสนสั้นทำยังไงดีเราก็ต้องการสร้างให้เสียเวลาน้อยได้ผลเยอะปั้นไม่ใช่ปั๊มดังนั้นผมจึงเชื่อว่าโมเดลที่ประหยัดเวลาที่สุดมีประสิทธิภาพสุดคือคัดครูบาอาจารย์ที่ดีเป็นแบบอย่างที่ดีไปอยู่ตรงนั้นที่เขาดีที่สุดในโลกเก่งที่สุดในโลกสุดความสามารถไปสร้างเด็กที่ดีที่สุดเก่งที่สุดในโลกสถาบันอย่างนี้ยังไม่มี เราอยากจะสร้างสถาบันที่ดีอย่างนี้ โดยเริ่มจากเล็กๆ สมจริง ต่อยอดขึ้นไปจนถึงเป็นโรงเรียนและสถาบันการศึกษาที่ดีที่สุด ผมมีความฝันอันนี้อยากเป็นโรงเรียนสาธิตนานาชาติเพื่อการสร้างชาติทำไมต้องสาธิต เพราะจำเป็นต้องมีครูที่รู้เรื่องรู้ราวในระดับอุดมศึกษาลงมาสอนเด็กมัธยมประถมด้วย เราต้องเป็นนานาชาติสร้างประชากรไทยประชากรโลกเพื่ออยู่กับโลกได้ ไม่งั้นเราตกเวทีโลกครับ และเราต้องการให้เด็กเป็นคนดีเก่งกล้าเพื่อไปทำคุณงามความดีและในที่สุดเขาไปทำงาน เราจะเชื่อมโยงอยู่กับคนที่เกี่ยวข้องบนโลก ผู้นำในประเทศชาติ ไม่ว่าจะเป็นจิตภาพหรือกายภาพ ฉะนั้นสถาบันแบบนี้ไม่มีในโลก มันจึงพิเศษสุด เราจึงมีดำริอยากจะสร้างสิ่งที่ดีไว้ทิ้งไว้เป็นประโยชน์ต่อแผ่นดิน ดังนั้นผมเชื่อว่าถ้าพวกพี่ๆทุกคนออกแรงช่วยกันทำสิ่งที่ดีนี้ ประเทศไทยของเราจะได้ประโยชน์ และเราเองจะสามารถเป็นต้นแบบเป็นวิทยาทานให้กับโลก และช่วยเด็กไทยอยู่บนความสำเร็จยิ่งใหญ่ไม่น้อยกว่าใครในโลก เราคิดว่าการทำอย่างนั้นต้องบรรจงทำดีไซน์อย่างดีทำทุกกระบวนการอย่างเป็นเลิศที่สุด รายละเอียดผมไม่มีเวลาพูดให้ท่านฟัง ถ้าท่านสนใจอยากจะมีส่วนช่วย ท่านมีแรงให้แรง มีความคิดให้ความคิด มีทรัพย์ให้ทรัพย์ มีที่ดินให้ที่ดิน มีตึกให้ตึก มีมากมีน้อยไม่สำคัญ ให้ตามกำลังศรัทธา ถ้าท่านเห็นด้วยกับสถาบันการสร้างชาติที่พวกเรากำลังทำอยู่ ท่านก็คงจะได้มีส่วนสร้างประวัติศาสตร์ชาติไทยในอนาคตประเทศไทยจะรู้ว่ามีการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่เกิดขึ้น โดยการทำสถาบันยืนยาวข้ามกาลเวลานี้ ซึ่งพวกผมตั้งใจทำนะครับ รายละเอียดพูดกันได้เป็นร้อยชั่วโมง แต่ผมขออนุญาตเอาสาระตรงนี้ให้กับท่าน ขอชวนท่านมาช่วยนะครับ เข้ามามีส่วนร่วมเพื่อที่จะมีโอกาสได้เห็นภาพสิ่งยิ่งใหญ่ที่เราทำครับ ถ้าท่านเป็นคนที่เข้าใจอุดมการณ์สถาบันสร้างชาติ ท่านจะมีความสุขที่เราจะมีโอกาสได้ทำความดีด้วยกันครับ